สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Relax Tarot 99 ช่องของการอ่านพลังงานหน้าไพ่เพื่อให้ข้อคิดเพื่อเป็น guideline หรือแม้กระทั่งจะฟัง สไตล์นิทานสนุกสนุกก็ได้นะคะ รับแต่สิ่งดีๆ พลังงานบวกไปเท่านั้นนะคะ สิ่งใดที่ฟังแล้วไม่ตรงใจ ไม่ถูกจริต ไม่ใช่ชีวิตคุณ ไม่ต้องรับนะ เพราะมันคือคลิป random นะคะ เช็คพลังงานส่วนตัว add ID Line ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ วันนี้นะผู้อ่านจะมาใน random ที่ว่าคนที่คิดร้ายกับเรา เขาจะแพ้ภัยตัวเองในรูปแบบใด วันนี้จะใช้ไพ่ deck นี้นะคะ ในการทำ คลิปวันนี้นะคะมา คนที่คิดร้ายกับตัวเรา เขาหรือเธอ จะแพ้ภัยตัวเองไปในรูปแบบใด ขอพลังงานหน้าไพ่ช่วยบอกช่วยสื่อ ไพ่ใบนี้ยังออก <laughs> ยังไม่เปิดนะคะ ดูซิว่าจะออกมาอีกไหม ขอพลังงานหน้าไพ่ช่วยสื่อช่วยบอก กับผู้ที่เข้ามาชมแรนดอมนี้ด้วยค่ะ คนที่คิดไม่ดีกับเรานะ คิดไม่ดีคิดร้ายกับเราเนี่ย เขาหรือเธอจะแพ้ภัยตัวเองไปในรูปแบบใดกันบ้างนะคะ ขอพลังงานคนเหล่านั้นเลยค่ะมา ขอใบแรกเลย Four of Wands เป็นชาวธาตุไฟ The World เป็นคนวันเสาร์ Nine of Pentacles เป็นชาวธาตุดิน สายพ่อม่ายแม่ม่ายอย่างนี้ได้นะคะ เป็น feel คนที่มีครอบครัวสายพ่อม่ายแม่ม่าย ก็ได้ ทำไมคุณมีคนที่คิด ไม่โอเคกับคุณหลายสถานะจัง The Emperor เป็นคนราศีเมษ เป็นคนมีวุฒิภาวะนะ เป็นข้าราชการสายการเมืองการปกครองอย่างนี้ก็ได้ มี power มากกว่าคุณเลยนะ โอ้โห The Strength เป็นคนราศีสิงห์ เป็นคนราศีสิงห์ เป็นคนราศีเมษ เป็นคนวันเสาร์ เป็นคนที่มี power เป็นคนที่ ทั้งที่มีครอบครัว ทั้งที่เป็นโสดเป็นม่าย เป็นคนต่างชาติได้ เป็นคนทางไกลได้ ทำไมคุณมีคนคิดไม่ดีกับคุณเยอะจังเลยอะ <laughs> เอ๊ะ คนเหล่านี้ดูแบบมีอำนาจมีบารมีมากกว่าคุณเป็นเจ้านายคุณป่ะ คนที่คิดไม่ดีกับคุณเนี่ยเป็นเจ้านายคุณหรือเปล่าคะทำไมไพ่ขึ้นใหญ่จังอะ คุณไปทำอะไรให้คนเหล่านี้ ไม่พอใจ หรือไม่ถูกอกถูกใจหรือ ผู้อ่านมองว่าน่าจะเป็น feel ผู้บังคับบัญชาของคุณอย่างนี้ได้นะเอาจริง ขอดูพลังงานคุณต่อดีกว่ามา ต้องยอมรับนะคะ ว่าไพ่ฝั่งโน้นขึ้นมาเนี่ย คุณเหมือนคุณไปงัดข้อกับคนที่เขามีบารมีกว่า The Emperor ขึ้นมา คนที่มี power มีอำนาจ มีบารมีอะค่ะ คุณไปงัดอะไรกับเขาอะคุณไปสะดุดขาใครคะ คุณไปทำให้ใครเสียผลประโยชน์หรือเปล่าคะ ฮะ อะไรใดๆมา ผู้อ่านมองพลังงานไพ่วันนี้นะ เป็นสายงานแน่ๆ พวกคุณต้องมีปัญหากันในที่ทำงานแน่เลยอะ ไพ่นักปกครองขึ้นนะ คุณขึ้น คุณเป็นชาวธาตุน้ำ คุณขึ้นแปดถ้วย คุณเบื่อเนี่ย คุณอยากจะไปจากจุดจุดนี้มากเลยตอนเนี้ย คุณอยากจะทิ้งทุกอย่าง คุณอยากจะไปข้างหน้า คุณหันหลังให้เลยอะ คุณเจอแรงกดดันในที่ทำงานปะ ไพ่คุณเป็นชาวธาตุน้ำ โอ้ Seven of Swords คุณก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย คุณไปอะไรอ่ะ คุณไปขัดผลประโยชน์ใคร หรือคุณไปทำให้ใครเสียผลประโยชน์ หรือคุณไป เดี๋ยวนะคะ Three of Wands เป็นเรื่องงานจริงๆด้วย เป็นเรื่องหุ้นส่วน เป็นเรื่องผลประโยชน์ทางธุรกิจ เป็นในด้านสายงาน คุณไปดีลงานแล้ว คุณไป ไพ่คุณเนี่ย คุณดูไพ่เจ็ดดาบนะ มันขึ้นที่คุณอ่ะ โอ้โห คุณเป็นคนฉลาด ฉลาดเหลี่ยมเลยอ่ะ มีทั้ง The Magician มีทั้งเจ็ดดาบ คุณเป็นคนวันพุธหรือเปล่า คุณเนี่ย สติปัญญาคุณที่หนึ่งเลยนะ เอาจริง โอ้โห ความฉลาดในตัวคุณ คุณเป็นชาวราศีธนูเปล่าคะ The Temperance <sighs> ขออนุญาตนะคะ เห็นหน้าไพ่แล้วเหนื่อยอะ คนที่คิดร้ายกับเราเขาจะแพ้ภัยตัวเองในรูปแบบใด คือถ้าเขาเป็นคนคิดร้ายกับคุณ โดยที่คุณไม่ได้ทำอะไรผิด คุณก็ไม่เป็นไรเลยค่ะ ถูกไหมคะ เพราะคุณไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ ถ้าคุณเป็นคนที่ไปทำเขา หรือ ไปทำให้เขาเหล่านั้นเสียผลประโยชน์ คือเอาตรงๆเลยนะ พวก ไพ่ไม่ดีมันขึ้นที่คุณ ไม่อยากอ่านพลังงานหน้าไพ่อย่างนี้เลยอะ เนี่ย คุณเป็นคนที่เจ้าเล่ห์มาก คุณดูแววตาของผู้ชายคนนี้สิ ขโมยของเขาอะ คุณเป็นคนมีเหลี่ยมอะ ซึ่ง คุณไม่ใช่คนโง่นะ คุณเป็นคนที่ฉลาดมาก คุณใช้ความรู้ความสามารถในทางที่ผิดอะ คุณไปแบบว่าไปทำให้บริษัทเสียผลประโยชน์ หรือไปยักยอกอะไรใดๆขององค์กรอย่างนี้หรือเปล่า เพราะว่าพลังงานของฝั่งนู้นอ่ะเขามี power มากกว่าคุณอ่ะ คุณเป็น The Magician คุณฉลาดจริง แต่ทางนู้นอ่ะมีทั้ง Strength มีทั้ง The Emperor คือคุณไปงัดกับคนที่เขาเหนือกว่าคุณอ่ะ แล้วคุณก็ผิดด้วยนะ ไม่ใช่ถูกนะ คุณผิดอะค่ะ คุณไปทำอะไรอะ อย่างที่บอกนะ ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรอะ มันก็จะไม่เกิดประเด็น แต่ประเด็นคือว่าคุณน่ะเป็นคนไปทำ ถ้าผิดนะคะ ถ้าคุณเป็นคนทำอย่างที่หน้าไพ่มันสื่อจริงๆนะ สิ่งแรกที่คุณต้องทำนะ ยอมรับผิดค่ะ เราต้องยอมรับนะ ว่าเราผิด ถ้าคุณผิดจริงนะ แต่ถ้าคุณไม่ผิด ถ้าไพ่พลังงานมันเป็น vice versa นะ ถ้ามันกลับกันนะ คุณเป็นคนถูกป้ายสี คุณเป็นคนถูกใส่ร้ายทั้งๆที่คุณไม่ได้ทำ คุณไม่รู้เรื่อง หรือคุณเป็น feel ของคนที่ไปตกกระไดพลอยโจร ไปเป็นแพะรับบาปอะไรอย่างเงี้ย ยอมรับนะคะ ถ้าคุณไม่ได้ทำนะ แต่ถ้าคุณทำคุณต้องยอมรับ ถ้าคุณไม่ได้ทำคุณก็ยืนยันเลยค่ะ พิสูจน์ตัวเอง เพราะคุณไม่ได้ทำ แต่ผู้อ่านมองไพ่ใบนี้ขึ้น มันจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแน่ๆในชีวิตคุณอะ พลังงานนะ ถ้าคุณโดนใส่ร้ายนะ เจ้านายคุณจะเป็นคนรับวิบากไปเอง แต่ถ้าคุณทำจริงคุณก็ต้องรับผลที่คุณทำเช่นกัน ตรรกะง่ายๆเลยค่ะ แรนดอมวันนี้นะ พลังงานอะ ดูแล้วอะน้ำหนักอะ มันเทไปทางของคนที่ผิด อย่างที่บอกคนที่ผิดคือใคร ไพ่อะมันขึ้นที่คุณ แต่อย่างที่บอก ถ้ามันเป็น vice versa vice versa คือพลังงานสลับกัน เพราะไพ่แถวบน คือคนที่คิดไม่ดีกับคุณ แต่ไพ่ทางนู้นดีหมดเลย ไพ่แถวล่างคือตัวคุณ ซึ่งไพ่ไม่ดีมันออกที่คุณ ถ้าคุณไปใส่ร้ายคนอื่น ถ้าเป็นคุณน่ะไปทำให้คนอื่น ไปคิดร้ายกับคนอื่นก่อน คุณก็โดนเหมือนกัน คุณคิดร้ายกับคนอื่นรูปแบบใด คุณก็จะโดนสิ่งนั้น ง่ายๆเลยค่ะ Temperance มาแล้วเนี่ย ถ้ายังไม่ได้ทำนะคะ แค่เป็นความคิดเงี้ย หยุดเลยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องไม่ดีนะ วิบากนั้นมันจะตกที่คุณนะ พลังงานนะคะ ถ้าเราผิดจริงเรายอมรับเลยนะคะ ยอมรับโทษ ยอมรับผิด คนที่รู้ตัวว่าทำผิดแล้วยอมรับแล้วพร้อมแก้ไข นั่นคือคนที่สมควรจะได้รับโอกาสและการให้อภัย แล้วคุณจะสามารถเริ่มต้นใหม่ใช้ชีวิตได้อย่างปกติ แต่ถ้าคุณผิดแล้วคุณยังดันทุรังและยังเลือกที่จะทำผิดต่อไป จบไม่สวยนะ ผู้อ่านมองว่าคุณจบไม่สวย คุณมีไพ่ไปเนี่ย บางทีการเดินทางไปครั้งนี้ของคุณอ่ะ คุณอาจจะต้องเดินทางไปในสถานที่ที่มันทำให้คุณไม่มีอิสระได้ ถ้าคุณเป็นคนผิดนะ อันนี้ไพ่ขึ้นมานะคะ แต่ถ้าคุณมาฟังแล้วเฮ้ยไม่ใช่ไม่ตรงไม่ต้องรับนะคะ ฟังสนุกสนุกพอนะ ผู้อ่านบอกแล้วนะ มา ขอดูสถานการณ์ ระหว่างคุณกับคนเหล่านั้นเลยค่ะ คุณไปงัดกับคนที่มีทั้งหญิงและชาย เป็นคนที่มีอำนาจมากกว่าคุณนะ อย่างที่บอกนะคะ เป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายคุณได้หมดเลยพลังงานนะ มี power เหนือกว่าคุณทั้งนั้นเลยอะสิ่งที่คุณมีที่เป็นจุดเด่นคือคุณเป็นคนที่มีสติปัญญาดี คุณเป็นคนที่เก่งนะ เอาจริง แต่คุณใช้ความรู้ความสามารถในทางที่ผิดอะ พลังงานวันนี้มันดูแบบยังไงดีอะมันดูเป็นพลังงานลบเยอะนะคะSix of Wands สถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป คนเราทำสิ่งใดได้รับสิ่งนั้นนะคะ หนีอะไรก็หนีได้นะคะ แต่หนีความจริงไม่ได้นะ โอ้ Six of Cups โอ้โห Ten of Swords ที่สุดนะคะ ที่สุดของความเจ็บไม่มีอะไรเจ็บกว่า10ดาบแล้วนะคะ Queen of Pentacles Seven of Cups ผู้อ่านมองหน้าไพ่วันนี้นะ คุณยังมีโอกาสนะ โอกาสที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของคุณ ถ้าคุณไม่รู้เรื่องจริงๆ ถ้าคุณไม่ได้ทำจริงๆ คุณก็จะไม่เป็นอะไร ชีวิตคุณมันก็จะดำเนินต่อไป โดยสวัสดิภาพพลังงานนะคะ ส่วนคนที่พยายามใส่ร้ายป้ายสีคุณ ทั้งๆที่คุณไม่ได้ทำทั้งๆที่ไม่ได้ทำแล้วก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาหรือเธอพยายามจะทำให้คุณเป็น คนเหล่านั้นก็ต้องรับสิ่งนี้ไป ไพ่ใบนี้มันขึ้นมากำกับแล้วเนี่ย Ten of Swords เนี่ย เนี่ยคุณดูสิ เจ็บเบอร์ไหนเนี่ย ไม่มีที่จะปักดาบแล้วเนี่ย ปักทุกจุดของตัว feel อย่างนี้เลยอ่ะ มันชัดเจนเลยหน้าไพ่ deck นี้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ไพ่ deck นี้อิง Rider Waite คล้ายๆ Rider Waite อ่านง่ายนิดนึง คือ ถ้าคุณไม่ผิด แล้วคนที่พยายามจะใส่ร้ายว่าคุณผิด เป็นคนที่มีบารมีมากกว่าคุณ เขาหรือเธอเหล่านั้นอะจากที่มีอำนาจมีบารมี มีทุกสิ่งทุกอย่างอะชีวิตมันจะตีกลับอะ มันจะตีกลับทันทีเลย วิบากได้ทำงานได้ส่งผลอย่างที่บอกนะ ถ้าคุณไม่ผิดจริงนะ แต่ถ้าคุณผิดจริง สิ่งไหนที่คุณผิดจริง แล้วสิ่งไหนที่เป็นเรื่องไม่ดี ถ้าคุณยอมรับไป ข้างบนท่านเห็นค่ะ คนผิดแล้วยอมรับเนี่ย ถือว่าคุณยังมีความ คุณยังมีความที่แบบว่าเป็นคนที่กล้ารับผิดอะ แล้วข้างบนเขาก็พร้อมจะให้โอกาสแก้ไข แก้ไขให้คุณปรับปรุงตัว ถ้าคุณผิดแล้วยอมรับนะ แต่ถ้าคุณทั้งผิดแล้วยังไม่ยอมรับอีก คุณก็ต้องรับผลแบบนี้เช่นกัน พลังงาน ทำไมผู้อ่านถึงอ่านไพ่แบบนี้ เพราะไพ่สิ่งไม่ดีมันขึ้นที่คุณ มันไม่ได้ขึ้นฝั่งโน้นน่ะ แต่หัวข้อแรนดอมวันเนี้ยเรามาถามกันว่า คนที่คิดร้ายกับเราเขาจะแพ้ภัยตัวเองในรูปแบบใด ผู้อ่านมองหน้าไพ่มันเป็นคุณน่ะไปคิดร้าย ไปคิดไม่ดีกับเขาก่อนหรือเปล่า เพราะไพ่มันขึ้นที่คุณไงคะ เนี่ยไพ่ใบเนี้ย ไพ่ฝั่งนู้น5ใบไม่มีไพ่เสียเลย แต่คุณมีไพ่ใบเนี้ย คุณดูแววตาสิ ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายเนี่ย คุณเป็นอย่างนี้หรือเปล่า คนเรามันมักจะมองไม่เห็นข้อเสียของตัวเองนะคะ แต่คนที่มองเห็นข้อเสียตัวเอง แล้วก็กล้ายอมรับข้อเสียตัวเองนั่นแหละคือคนจริง ผู้อ่านมองว่าคือคนจริง คือเรารู้ว่าเรามีจุดไม่ดีตรงไหน แล้วพอมีคนตำหนิหรือเตือนเรา เราก็รับฟังแล้วพร้อมปรับปรุงแก้ไขอ่ะ นั่นน่ะคือคนจริง คือคนที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ คนดีชอบแก้ไขอะค่ะ คนอะไรชอบแก้ตัว คุณไม่แก้ตัวไง ผิดก็คือยอมรับผิดง่ายๆ ไม่ต้องแก้ตัว คือยิ่งแก้ตัวมันยิ่งดูแย่ ยิ่งพูดยิ่งดูแย่ เพราะอะไร เพราะเราผิดไง ผิดก็คือผิด ยอมรับผิด ยอมรับสิ่งที่เราทำไป ในเรื่องที่ไม่ดีที่ผิดพลาดอ่ะ ข้างบนเขาพร้อมให้อภัยคุณนะ แต่ถ้าคุณถูกใส่ร้าย คุณก็เตรียมดูเลยค่ะ คนเหล่านั้นก็รับวิบากไปเช่นกัน ไม่ว่าคนเหล่านั้นจะมี power มากกว่าคุณแค่ไหนนะ คำว่ามี power เนี่ย ได้ทั้งหน้าที่การงาน ได้ทั้งฐานะนะ ได้หมดเลยนะ แล้วก็ <coughs> ขออภัยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่น่าจะมีความอาวุโสมากกว่าคุณด้วย มีฐานะมากกว่าคุณอะ พลังงานนะคะ ถ้าคุณเป็นชาว LGB คุณก็มีประเด็นกับชาว LGB เหมือนกัน พลังงานในตัวคุณนะ แต่ถ้าสามารถจะหันหน้าเข้ามาคุยกัน คุณน่ะเป็นคนฉลาดนะ คุณมี The Magician คุณน่ะฉลาด แต่คุณชอบใช้ความฉลาดไปในด้านของ หรือคุณไปยุ่งกับธุรกิจที่มันเทาๆหรือเปล่า ฮะ ได้นะ Seven of Swords เนี่ย ธุรกิจสีเทาทุกรูปแบบอะค่ะ พนันออนไลน์อะ เดี๋ยวนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างเงี้ย คุณทำอย่างนั้นหรือเปล่า ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณอยู่ในวงการนั้น หรือคุณกำลังจะเข้าไปอยู่ในวงการนั้น ถอยนะคะ ถอยนะ อย่างที่บอกอะคุณทำคุณรับเต็มๆเลย แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำแล้วคุณโดนใส่ร้าย คุณก็ไม่ต้องทำอะไร ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองต่อไป คนไม่รู้ฟ้าดินรู้นะคะ แต่ถ้าคุณทำจริงคุณต้องยอมรับ แล้วก็ถ้าตอนเนี้ยคุณกำลังจะเข้าไปสู่ วงการที่มันเป็นธุรกิจเทาๆดำๆเนี่ย อย่าเด็ดขาด อย่าเด็ดขาด คุณน่าจะเป็นคนที่พอทำเรื่องไม่ดีอ่ะ ชีวิตคุณมันจะดิ่งเลยนะ แล้วดิ่งมาก พลังงานนะคะ ถึงธุรกิจเหล่านั้นมันจะมีในด้านของผลประโยชน์ตัวเงินมาล่อตาล่อใจให้คุณมีความรู้สึกว่า ทำเพื่อที่จะเอาเงินมาก้อนนึงอะไรอย่างเงี้ย คือคุณอย่าไปคิดอย่างนั้นนะ ชีวิตคุณมันจะไม่แบบ สวยหรูนะ บางทีอ่ะพอคุณเข้าไปยุ่งอ่ะ คุณกลายไปเป็นแพ้รับบาปอ่ะ กลายไปเป็นคนที่ต้อง ไปรับเคราะห์หนักๆแทนคนอื่นอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันเหมือนกับว่าข้างบนเขามาเตือนว่า อะไรที่ไม่ดีอย่ายุ่งแล้วก็อย่าทำ ถ้าทำไปแล้วก็หยุดแล้วก็หันกลับมา แก้ไขแล้วก็ยอมรับผิดในสิ่งที่ทำไป พลังงานนะคะ แล้วยิ่งถ้าคุณไปทำเรื่องไม่ดีกับคนที่เขามี power หรือว่ากับคนที่เขามีบุญคุณกับคุณมีแบบว่า เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือคุณมาก่อนในอดีตอะ คือถ้าคุณไปเนรคุณคนที่เขามีบุญคุณกับคุณเป็นฟิลพ่อแม่อย่างนี้ก็ได้นะคะ หยุดนะคะ หยุดนะ หยุดเลยนะคะ ชีวิตคุณจะดิ่งเลย ดิ่งมาก ขอบอกอะดิ่งอะ คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่มีอิสระในชีวิตเลยนะ ธุรกิจหรือทุกอย่างที่คุณมีนะเวลาเนี้ยมันจะมาลายหายสิ้นไปในพริบตาเลย คือชีวิตคุณมันจะเปลี่ยนพลิกหน้ามือเป็นหลังมือชั่วข้ามคืนนะคะ พลังงานนะ แรนดอมวันนี้ค่อนข้าง dark นะ ผู้อ่านเห็นหน้าไพ่แล้วไพ่10ดาบมาอยู่ตรงกลาง มันเด่นมากเลยค่ะ เด่นในด้านของคุณเตรียมรับผลถ้าคุณทำนะ แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำแล้วมีคนป้ายสีคุณ คุณก็ไม่ต้องทำอะไร รอดูผลเลยค่ะ เดี๋ยวคนเหล่านั้นเขารับเอง ถามว่าเร็วหรือช้าล่ะ ต้องใช้เวลานะ ต้องใช้เวลา เราอย่าไปโฟกัสค่ะ ตอนนี้สิ่งที่คุณควรโฟกัสคือชีวิตคุณ ชีวิตคุณ โฟกัสชีวิตตัวเองค่ะ ส่วนใครจะรับผลอะไรยังไงก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของคนเหล่านั้นไป พลังงานนะคะ ผู้อ่านไม่เปิดไพ่เพิ่มดีกว่า ถ้าคุณถูกใส่ร้ายในเรื่องของ ความรัก หมายถึงว่า อะไรอ่ะ คุณอาจจะโดนเป่าหูในเรื่องของคู่ชีวิตคุณ คือมีคนพยายามอยากจะทำให้ชีวิตคุณมันพังอ่ะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง หรือว่าทุกทางในชีวิตคุณเนี่ย ก็ให้คุณรู้ไว้เลยนะว่า สิ่งที่คนเหล่านั้นทำ พยายามทำ พยายามจะ มาแทรก พยายามจะบั่นทอน พยายามจะ โยนระเบิดใส่บ้านคุณ ให้บ้านคุณมันร้อน ให้บ้านคุณไม่มีความสุขเนี่ย ให้คุณมีสตินะ คือให้คุณด้วยความที่คุณมีไพ่ใบนี้ค่ะ ด้วยความที่คุณเป็นคนไหวพริบดีฉลาดอ่ะ คุณน่าจะดูออกนะ ว่าคนที่เข้าหาคุณเนี่ย เข้ามาเพราะเรื่องอะไร เข้ามาเพื่อที่จะมาปัด เข้ามาเพื่อที่จะมาเสี้ยม เข้ามาเพื่อที่จะมาทิ้งบอม เข้ามาเพื่อที่จะมาสื่อสาร หรือเข้ามาในเชิงของคนที่แบบหวังดีมาก แต่จริงๆไม่ใช่ ให้สัญชาตญาณของคุณน่ะ มันเป็นตัวบอกนะ ว่าใครที่คุณควรจะให้ความไว้วางใจ หรือใครที่คุณมีความรู้สึกว่า ไว้ใจไม่ได้เลย คุณก็อย่าไปฟังคำพูดของคนรอบๆข้างคุณมาก พลังงานนะคะ ในด้านของคู่รักนะ ถ้าคุณเป็นคนไม่โสดเข้ามาฟังนะ มันก็มีคนเหมือนกับว่าคอยบั่นทอนให้ชีวิตคู่คุณมันแตกร้าวค่ะ ส่วนใหญ่ผู้อ่านมองหน้าไพ่นะ น่าจะเป็นคนใกล้ตัวคุณอะ จะเป็นคนใกล้ตัวของคุณเลยแหละ ดูทรงละ พลังงาน คนรอบๆตัวคุณญาติพี่น้องคุณนี่เด่นนะ เป็นคนที่อาวุโสกว่าคุณนั่นแหละ ตามพลังงานหน้าไพ่ ใช้ชีวิตบนทางที่ถูกนะคะ ใช้ชีวิต คือทำมาหากินกับอาชีพที่มันสุจริตอะดีที่สุด มันอาจจะเงินน้อย มันอาจจะ เหนื่อยมาก มันอาจจะไม่สบายไว แต่คุณต้องมองความถูกต้องนะ คือบางคนก็อยากจะทำเพื่อที่จะตั้งตัว แต่บางทีไอ้การคิดแค่ว่าทำเพื่อได้เงินก้อนนึงอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่นะคะ ผลที่ตามมาเนี่ยมัน ความเสียหายมันเยอะ มันเยอะมากกว่ามูลค่าเงินที่คุณได้อะเอาจริงอะคิดดีๆนะคะ อะไรที่มันเป็นอบายมุขอะอะไรที่มันจะทำให้ชีวิตเราดึงต่ำอะ ห่างได้ห่างดีกว่านะ เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แรนดอมนี้นะ พลังงาน มันเป็นทางคุณนะ อย่างที่บอกนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นอย่างที่หน้าไพ่มันขึ้นก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรให้คุณระวัง ให้คุณระวัง ถ้าคุณไม่เป็นก็จะมีคนที่ มีความเจ้าเล่ห์แล้วพยายามจะมาดึงให้ชีวิตคุณมันลงที่ต่ำอ่ะจะมาพยายามชักชวนคุณไปในด้านไม่ดีอ่ะไปลงทุนอะไรที่มันแบบ คือจะเอาเรื่องผลประโยชน์อ่ะเอาเรื่องตัวเงินมาล่อคุณอ่ะ แล้วสมัยนี้ยุคนี้มิจฉาชีพเยอะมาก การันตีว่าเยอะมากโปรไฟล์ดีทั้งนั้น รู้หน้าไม่รู้ใจคำนี้ใช้ได้ตลอดกาลนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะ ขอให้ใช้ชีวิตนะคะ บนทางที่ดีที่ถูกที่ควรนะคะ แล้วสิ่งดีๆนี่แหละมันจะเป็นเกราะคุ้มครองตัวเราเองนะ ใครทำสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้นนะคะ อยู่ที่วันเวลาเท่านั้นนะคะ เป็นตัวกำหนด ขอให้ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ โชคดีร่ำรวยมีความสุขมากๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าแรนดอมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ